ความในตอนที่แล้วหลังจากพระเอกของเราเขาได้เจอกับยอไบอาเขาก็ได้ทราบว่าเธอนั้นมีความต้องการจะหาสามีปลอมๆขึ้นมาเพื่อมาหลอกน้องชายของเธอพระเอกเขานั้นก็เลยฉวยโอกาสชวนเธอมาแต่งงานหลอกๆนะครับและด้วยเหตุนี้เองเขาก็เลยหาแม่ให้กับอาเนียได้สำเร็จจากนั้นวันต่อมายอเธอก็ได้ทำการย้ายข้าวย้ายของมาอยู่ที่บ้านพักของพระเอกและพอเธอมาถึงอาเนียเธอนั้นก็ตื่นเต้นดีใจและให้การต้อนรับยอเป็นอย่างดีนะครับและหลังจากนั้นเรื่องราววุ่นๆของครอบครัวนี้ก็ได้เริ่มขึ้นโดยตรงนี้ผมจะขอพูดถึงข้อมูลตัวละครก่อนนะครับพระเอกเขานั้นเป็น spy codename ชื่อสนธยาและชื่อปลอมๆของเขาก็คือลอยด์ ฟอเจอร์ที่ทำหน้าที่เป็นจิตแพทย์คอยบังหน้าส่วนยอเธอนั้นทำอาชีพเป็นพนักงานที่ว่าการประจำเมืองแต่ความจริงแล้วเธอน่ะเป็นนักฆ่า codename ก็คือเจ้าหญิงแห่งหนามและคนสุดท้ายก็คืออาเนียฟอเจอร์ตัวตนที่แท้จริงของเธอก็คือเอสเปอร์และหลังจากนั้นต่อมาพระเอกเขาก็ได้บอกกับยอเธอว่าตอนนี้ผมน่ะได้ใช้เส้นสายของคนที่รู้จักให้ช่วยทำเอกสารยืนยันว่าพวกเราน่ะแต่งงานกันตั้งแต่1ปีก่อนแล้วนะครับทั้งหมดนี่ก็เพื่อความแนบเนียนและพอยอเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยรู้สึกโล่งใจส่วนอาเนียนี่ก็ตื่นเต้นจัดนะครับที่มีพ่อเป็น spy และมีแม่เป็นนักฆ่าจากนั้นอาเนียเธอก็พายอชมบ้านและพายอไปที่ห้องส่วนตัวของเธอระหว่างนั้นพระเอกก็ช่วยขนสัมภาระของยอมาแล้วก็บอกว่าที่นี่เป็นไงบ้างครับผมน่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วถูกใจไหมครับยอเธอก็เลยรีบบอกว่าถูกใจมากเลยค่ะอาเนียเธอนั้นเธอก็อยากจะให้แม่ใหม่ของเธอเนี่ยชื่นชมเธอก็เลยบอกว่าอาเนียน่ะก็ช่วยด้วย อาเนียเก่งไหมเธอน่ะก็แค่ทำถังน้ำหกไม่ใช่เหรอฟะอาเนียที่โดนพ่อแฉก็ตกใจใหญ่นะครับจากนั้นยอเธอก็บอกพระเอกว่า คุณลอย เรื่องนั้นนะคะ พอดีว่าฉัน ยังไม่มีชุดที่จะใส่ไปงานวันสัมภาษณ์เลยนะคะอ๋อเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณยอไปร้านตัดชุดใหม่เองและระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั่นเองนะครับอาเนียเธอนั้นก็เกิดอาการซนอยากจะช่วยแม่ของเธอเนี่ยจัดสัมภาระเธอนั้นก็เลยไปยุ่งกับกล่องกล่องหนึ่งเข้าซึ่งยอเธอที่หันมาเห็นพอดีเธอก็ตกใจใหญ่รีบห้ามอาเนียเนี่ยไม่ให้ไปยุ่งกับกล่องกล่องนั้นเพราะว่ากล่องนั้นน่ะมันเป็นอุปกรณ์การฆ่าเหยื่อของเธอที่มีทั้งยาพิษและก็อื่นๆอีกมากมายอาเนียเธอได้รู้ความคิดของยอเธอก็สะดุ้งโหยงเลยนะครับต่อไปจะเป็นการทดสอบสัมภาษณ์ก่อนวันจริงทั้งสองคนต้องรู้ไว้ว่าโรงเรียนอีเดนที่พวกเรากำลังจะเข้าไปสอบสัมภาษณ์น่ะเป็นโรงเรียนของชนชั้นสูงที่นอกจากเด็กแล้วพ่อและแม่ก็จะถูกพิจารณาในการตอบคำถามในการสัมภาษณ์ด้วยดังนั้นต่อไปผมจะเริ่มทดสอบถามคำถามเลยนะครับคำถามแรกคุณชื่ออะไรเหรอครับ อาเนียแล้วคุณอาเนียชอบทำอะไรในวันหยุดเหรอครับพ่อน่ะมักจะสั่งให้อาเนียคอยเฝ้าบ้าน อาเนียก็ได้ดูทีวีอย่างเหงาๆน่ะเฮ้อไม่ไหวไม่ไหว แล้วคุณแม่ล่ะครับ มีคติการเลี้ยงลูกว่ายังไงเหรอครับ ลงมือเปิดก่อนได้เปรียบค่ะ และหลังจากที่พระเอกได้ฟังทั้งคู่ตอบคำถาม เขาก็บ่นกับตัวเองใหญ่เลยว่า ภารกิจในการเป็นสปายของฉันจบแล้วสินะ ไม่ได้การแน่ๆ แบบนี้น่ะ ไม่มีทางสอบสัมภาษณ์ผ่านแน่ๆ จากนั้นพระเอกก็เลยชวนทั้งสองคนเนี่ยออกไปเดินเที่ยวข้างนอก เพื่อใช้เวลาปรับความคิดให้ตรงกัน ซึ่งพอเนี่ยเธอได้ออกมาข้างนอก เธอนั้นก็ลันลาดีใจใหญ่ที่จะได้ไปเที่ยว และเธอนั้นก็อ้อนหวังจะจับมือคุณแม่ และในตอนระหว่างที่จับมือกัน ยอเธอนั้นก็ได้ไปคิดเรื่องตอนเด็ก ว่าเธอนั้นได้เคยจับมือกับน้องชาย และด้วยแรงที่มีมากเกินไปของเธอ เธอก็เลยเผลอกอดแรงเกินไปทำเอากระดูกซี่โครงของน้องชายเธอหักไปสองซีก อาเนียเธอที่อ่านใจได้ และพอได้รู้แบบนั้น เธอก็เหวอเลย ก่อนที่เธอนั้นจะกลัวรีบไปหลบห่างๆ จากนั้นพระเอกเขาพยายามพาทั้งสองคนเนี่ยไปดูงานศิลปะต่างๆ เพื่อให้ทั้งสองคนซึมซับความคิดของชนชั้นสูง แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเลยนะครับ อาเนียเธอนั้นก็ยังทำตัววุ่นวาย ส่วนยอที่ได้ดูภาพวาดกิโยติน ซึ่งเป็นเครื่องเอาไว้ประหารชีวิตคนสมัยก่อนนั้น เธอก็เกิดอาการหลงใหลอย่างหนัก ทำหน้าฟินซะจนพระเอกเนี่ยคิดว่าทั้งหมดที่เราทำมาน่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยใช่ไหม จากนั้นต่อมาตอนเย็นพระเอกก็พายอและอาเนียเนี่ยไปตัดชุดใหม่ ซึ่งอาเนียที่ใส่ชุดตัวใหม่นั้น เธอนั้นก็ดีอกดีใจอย่างมาก ส่วนด้านของยอ เธอนั้นก็บอกคนตัดชุดว่า เธอน่ะอยากได้ชุดเดทที่เป็นสีดำหรือสีแดงมากกว่าสีน้ำเงิน พระเอกที่พอได้ยินแบบนั้น เขาคิดว่ายอเธอนั้นน่ะเป็นคนที่ห่วงเรื่องแฟชั่นรักสวยรักงาม โดยที่ความจริงแล้วมันก็ตรงกันข้ามนะครับ ยอเธอนั้นก็แค่อยากได้ชุดสีแดงหรือสีดำเพื่อที่เวลาเธอออกไปฆ่าคน แล้วเลือดเกิดเปื้อนเสื้อขึ้นมา สีเสื้อมันจะได้ไม่เสีย และต่อมาพระเอกนั้นเขาพาทั้งสองคนเนี่ยไปถ่ายรูปครอบครัวเป็นที่ระทึก เอ้ยที่ระลึก แล้วดูที่ภาพสิครับ อาเนียเธอนั้นจะเก่งไปไหนละลูก และต่อมาหลังจากถ่ายรูปเสร็จพระเอกก็พาทั้งยอและอาเนียเนี่ยมาร่วมชุมนุมกับเขาด้วย เพื่อที่เขาหวังว่าทั้งสองคนนั้นจะได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ และถูกปลูกฝังความรักชาติไปด้วย โดยที่ชุมนุมนั้นก็มีคนอัดแน่นแออัดกันเป็นอย่างมาก ซึ่งอาเนียเธอที่มีพลังสามารถอ่านใจคนได้ เวลาที่เธออยู่ที่ที่มีคนจำนวนมาก เธอก็จะได้ยินเสียงความคิดในใจของทุกคนเข้ามามากมายมหาศาลนะครับทำให้เธอนั้นมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง พระเอกเขาเลยจำเป็นต้องรีบพาเธอเนี่ยออกมาพักทานข้าว โดยที่น้องอาเนียเธอนั้นก้าวแต่กินถั่วของโปรดของเธออย่างเดียว ไม่กินอย่างอื่นเลย ส่วนยอเธอนั้นก็มัวแต่คลั่งไคล้หลงไหลกับมีด พระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยปวดหัว และรู้สึกสิ้นหวัง อาชีพการเป็นสปายของฉันน่ะ คงจะต้องจบลงแค่นี้แล้วสินะ และระหว่างนั้นยอที่เห็นว่าพระเอกเครียดๆเธอก็เลยบอกว่าคุณลอยเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดูท่าคุณเครียดๆงั้นพวกเราออกไปเดินเล่นข้างนอกกันแทนดีไหมคะ จากนั้นทั้ง3คนก็เลยมาพักสูดอากาศชมวิวกันข้างนอก อย่างสบายอกสบายใจ และระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศผ่อนคลายนี้เอง ระหว่างนั้นพวกเขาก็ไปสังเกตเห็นโจรขโมยเงินจากคุณยายคนหนึ่ง ยอเธอที่เห็นเนี่ยเธอก็ลืมตัวนะครับ รีบกระโดดลงไปช่วยคุณยายทันที จนพระเอกนั้นเป็นไปกับเขาด้วย พยายามช่วยเธอตามหาคนร้ายที่ขโมยเงินจากคุณยายไป แต่ทว่าคนร้ายก็ได้แฝงตัวเข้าไปในฝูงชนจำนวนมากจนพระเอกนั้นหาไม่เจอ
ระหว่างนั้นอาเนียที่อยากช่วย เธอก็ได้ยินเสียงของโจรที่บอกว่า
ฮึยายป้าคนนั้นน่ะไม่คิดเลยว่าจะมีเงินเยอะขนาดนี้อาเนียที่ได้รู้แบบนั้นเธอก็บอกว่า พ่ออาเนียน่ะอยากกินเค้กตรงนั้น
ซึ่งอาเนียเธอนั้นก็ชี้ไปตรงที่โจรอยู่พอดีนะครับ
พระเอกเขาก็เลยสังเกตเห็นและบอกว่าฮึถึงจะเปลี่ยนชุดแต่ถ้าทางการเดินน่ะมันเปลี่ยนกันไม่ได้หรอกเจ้าโจรเอ๋ยอย่าคิดว่าตบตาฉันได้นะแล้วระหว่างนั้นเองยอเธอก็มาพอดีพระเอกก็เลยฝากให้ยอเนี่ยดูแลอาเนียก่อนที่เขาจะไปตามจับตัวโจรซึ่งระหว่างนั้นโจรมันก็พูดว่าเฮ้อมีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะกินอะไรดีนะเย็นนี้ระหว่างนั้นพระเอกกระโดดลงมาจับโจรกดลงกับพื้นแล้วบอกว่าคนอย่างแกน่ะเหมาะกับการกินข้าวเน่าๆมากกว่านะเฮ้อเท่านี้ก็เรียบร้อยสปายอย่างเราน่ะต้องไปทำตัวเด่นแต่ถึงแม้พระเอกจะพูดไปแบบนั้นมันก็เผลอโชว์เท่จับโจรจนกลายเป็นที่สนใจในสายตาผู้คนไปด้วยเหตุนี้พระเอกก็เลยต้องรีบชิ่งวิ่งหนีออกมานะครับก่อนที่เขานั้นจะเอาเงินไปคืนให้กับคุณยายซึ่งคุณยายนั้นก็ขอบคุณยอเธอเป็นอย่างมากยอเธอก็เลยบอกว่าถ้าจะขอบคุณเธอน่ะไปขอบคุณพระเอกดีกว่าเพราะพระเอกเป็นคนจับโจรยายคนนั้นก็เลยมาขอบคุณพระเอกทำให้พระเอกเขานั้นนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาว่าปกติเขาแล้วน่ะจะทำงานเป็นสปายเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติโดยที่เขานั้นไม่เคยได้รับคำขอบคุณเลยเนื่องจากงานสปายของเขานั้นห้ามให้ใครรู้ตัวตนด้วยเหตุนี้พระเอกที่นานๆได้ยินคำขอบคุณจากคุณยายเขาก็เลยแอบดีใจและอารมณ์ดีขึ้นมาบอกว่าขอบคุณนะครับคุณยอวันนี้ผมน่ะสนุกมากเลยผมเองก็จะพยายามปรับตัวนะครับยอที่แบบนั้นก็หน้าแดงจนอาเนียเนี่ยเธอแซวว่าพ่อกับแม่น่ะแอบจูจีกันอีกแล้วทั้งสองคนก็รีบเถียงเลยบอกว่าไม่ใช่นะแล้วตอนนั้นเองคุณยายที่ได้เห็นภาพครอบครัวที่น่ารักเธอก็เลยชมว่าพวกเธอนี่เป็นครอบครัวที่วิเศษดีนะจากนั้นตอนเย็นพระเอกก็พาทั้งสองคนเนี่ยกลับมาที่บ้านและเขาก็เริ่มถามคำถามเพื่อเป็นการซ้อมสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งว่าคุณอาเนียถ้าคุณเห็นเพื่อนทำเรื่องไม่ดีเข้าคุณจะทำยังไงเหรอครับอาเนียน่ะก็จะกระโดดใส่จากด้านบนและเอาข้าวเน่าๆให้กินค่ะคืออาเนียเธอก็เลียนแบบที่พระเอกเคยพูดนะครับทำเอาพระเอกเนี่ยปวดหัวเลย แต่ถึงแม้พระเอกเขาจะปวดหัวพอเขานึกถึงคำพูดของคุณยายที่บอกว่าครอบครัวพวกเธอนี่วิเศษจังเลยนะก็ทำให้เขานั้นคิดในแง่บวกว่าอย่างน้อยเราน่ะก็ทำให้คนภายนอกเชื่อได้แหละนะว่าพวกเราน่ะคือครอบครัวเดียวกันและหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนนี้ไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคือเท่าที่ดูจากตอนนี้ดูเหมือนว่าพระเอกนั้นจะเป็นคนที่มีสามัญสำนึกปกติอยู่คนเดียวส่วนยอเธอนั้นจะดูเป็นคนซื่อๆมักจะเผลอหลุดโป๊ะอะไรที่เกี่ยวกับอาชีพนักฆ่าของเธออยู่บ่อยๆซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงผมว่ายอเธอนั้นถูกจับได้ว่าเป็นนักฆ่าไปนานแล้วแน่ๆเลยเพราะเธอนั้นเปิ่นและโก้ซะขนาดนี้ส่วนอาเนียด้วยความที่เธอเป็นเด็ก และดันอ่านใจคนอื่นได้ ก็เลยทำให้เธอนั้นชอบมักจะซึมซับความคิดของผู้ใหญ่ และทำตัวเลียนแบบผู้ใหญ่เสมอๆ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ยอกับอาเนียเนี่ยมีความคิดไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ โดยปัญหานี้พระเอกก็ต้องพยายามแก้ไขกันอีกต่อไป พอสมควรเลย เพื่อที่เขานั้นจะได้สามารถแฝงตัว และสร้างครอบครัวที่ดูสมจริงขึ้นมา เพื่อปฏิบัติภารกิจสายลับของเขาได้ เอาล่ะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ